ดูดวงคนเกิดปีระกา เทวดาเอาของมาคืน ของของเองเอาไปรวย รวยเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีปีระกาเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนับทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หารคู่เกิดความแช่มชื่นชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มใน โชคชะตาดวงชะตาตกตำแหน่ง Emerald นะครับนักรบกล้าได้กล้าเสียนะครับอดีตชาติเป็นนักรบนี่เองเอาของไปฝากเขาไว้ ครับของของดีกลับมาแล้วครับเตรียมตัวรวยเป็นเศรษฐี อภิมาเศรษฐี นะครับดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง10เหรียญจะบ่งบอกถึงโชคชะตาบุญกุศลวาสนาครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข นะครับออกรถใหม่ป้ายแดงเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค นะครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาราชสีห์มานอนซบตักเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสเงินโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา เตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาจะเปิด มันทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาจัดหนักจัดเต็มประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเข้ามาทำให้ท่านเตรียมตัวเอาผมจัดหนักจัดเต็ม นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิด งั้นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงแบบนี้เศรษฐีเงินล้านอภิมาเศรษฐี ท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตั้งมั่นอย่างเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว แล้วผมชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา จะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ใครบางคนก็ฉุดท่านไม่อยู่ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร แล้วชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ดวงชะตาบุญกุศลวาสนาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม เตรียมตัว ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา นะผมโอกาสทองเข้ามาแล้วใครบางคนเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน ตกตำแหน่งแฮงแมน นะผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิด เพราะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวอยู่ให้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง เตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี สิ่งต่างๆที่เข้ามาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายปีละกาเตรียมตัวรวยรวยรวย ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ
สำหรับชาวปีระกาในเดือนนี้การงานจะมีความท้าทาย และต้องใช้ความอดทนสูงแม้จะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเอง คุณอาจต้องเผชิญกับงานที่หนัก และมีความกดดันสูง โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนแต่ไม่ต้องกังวลมากนัก เพราะปัญหาต่างๆ จะได้รับการแก้ไขในที่สุด สำหรับผู้ที่ทำงานประจำอาจมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงาน หรือได้รับมอบหมายโครงการใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งอาจทำให้รู้สึกกดดันในช่วงแรกแต่หากทุ่มเท และตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีและมีโอกาสได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชา ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจพบกับความท้าทายในการดำเนินงาน โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกของเดือนแผนงานที่วางไว้อาจต้องใช้เวลานานกว่าที่คาดการไว้และอาจมีคู่แข่งทางธุรกิจเพิ่มมากขึ้นอย่างไรก็ตามในช่วงครึ่งหลังของเดือนสถานการณ์จะดีขึ้นธุรกิจจะมีความก้าวหน้าและแผนงานเก่าที่เคยชะงักไปจะกลับมาดำเนินการได้อีกครั้งซึ่งจะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตขึ้น ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานเช่นการร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการได้รับข้อเสนอในการขยายกิจการควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และตัดสินใจด้วยความระมัดระวังเพราะอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเส้นทางอาชีพของคุณ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวปีระกาจะอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องระมัดระวังและบริหารจัดการอย่างรอบคอบ 1. แม้ว่าจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีแนวโน้มที่จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นเช่นกันโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน 3. ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ หรือเงินก้อนจากแหล่งที่ไม่คาดคิดเช่นโบนัส หรือผลตอบแทน จากการลงทุนอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการใช้จ่ายเพราะอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เช่นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ ในช่วงกลางเดือนการเงินอาจมีความผันผวนมีทั้งรายรับและรายจ่ายเข้ามาสลับกันควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและพยายามสร้างวินัยทางการเงินให้กับตนเองหากมีแผนการลงทุนใดๆควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจและไม่ควรเสี่ยงกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป ในช่วงปลายเดือนสถานการณ์การเงินจะเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น แต่ยังคงต้องระมัดระวังในการใช้จ่าย ควรพยายามเก็บออมเงินไว้สำหรับอนาคต และหากมีหนี้สิน ก็ควรวางแผนในการชำระหนี้อย่างเป็นระบบ โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการทบทวน และปรับปรุงแผนการเงินของคุณ ควรพิจารณาการสร้างรายได้เสริม หรือหาวิธีในการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเพื่อให้สถานะทางการเงินมีความมั่นคงมากขึ้นในระยะยาว ด้านการเรียน สำหรับชาวปีระกาที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความพยายามและความทุ่มเทเป็นพิเศษ คุณอาจพบกับความท้าทายในการเรียน โดยเฉพาะในวิชาที่ต้องใช้ความคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหา ในช่วงต้นเดือนอาจรู้สึกว่าการเรียนเป็นเรื่องยาก และน่าเบื่อแต่ไม่ควรท้อแท้ ควรพยายามสร้างแรงจูงใจ ให้กับตนเอง และหาวิธีการเรียนที่เหมาะสมกับตัวเอง การทำงานกลุ่ม หรือการศึกษาร่วมกับเพื่อนอาจช่วยให้เข้าใจบทเรียนได้ดีขึ้น ในช่วงกลางเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายงานหรือโครงการที่สำคัญ ซึ่งอาจทำให้รู้สึกกดดัน แต่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถของคุณควรวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ และไม่ควรผัดวันประกันพรุ่ง ในช่วงปลายเดือนสถานการณ์การเรียนจะดีขึ้น คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์จากความพยายามที่ผ่านมาอาจมีโอกาส ได้รับคำชมเชยจากอาจารย์หรือได้รับผลการเรียนที่ดีขึ้น ซึ่งจะเป็นกำลังใจให้คุณมุ่งมั่นในการเรียนต่อไป สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบควรใช้เวลาในการทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ และอาจต้องลดกิจกรรมสันทนาการลง เพื่อให้มีเวลาในการอ่านหนังสือมากขึ้น การวางแผนการอ่านหนังสือ และการทำข้อสอบเก่าจะช่วยให้คุณมีความพร้อมมากขึ้นในการสอบ โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้และการจัดการเวลา ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาของคุณในระยะยาว ยอดค้าขาย สำหรับชาวปีระกาที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายยอดขายอาจมีความผันผวนในช่วงต้นเดือนแต่จะค่อยๆ ปรับตัวดีขึ้นในช่วงปลายเดือน ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้อาจเกิดจากการแข่งขันที่สูงขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภคควรใช้โอกาสนี้ในการวิเคราะห์ตลาดและปรับกลยุทธ์การขายให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน ในช่วงกลางเดือนสถานการณ์การค้าขายจะเริ่มดีขึ้น อาจมีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาหรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและพยายามรักษามาตรฐานการบริการให้ดีที่สุด ในช่วงปลายเดือนยอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสำหรับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆ 1. อาจมีโอกาสในการขยายตลาดหรือเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่ๆ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจออนไลน์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการปรับปรุงเว็บไซต์ หรือแพลตฟอร์มการขาย และอาจพิจารณาการทำการตลาดผ่านสื่อสังคมออนไลน์เพิ่มเติม เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการบริหารสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่าย เนื่องจากอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ 1. การวางแผนการเงิน และการบริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบจะช่วยให้ธุรกิจของคุณสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคง ด้านความรัก คนโสด สำหรับชาวปีระกาที่ยังโสดเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักคุณจะมีเสน่ห์ และความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ทำให้มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีคนเข้ามาทำความรู้จักมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้พบกับคนที่น่าสนใจผ่านการแนะนำของเพื่อนหรือในงานสังคม ควรเปิดใจ และให้โอกาสตัวเองในการทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ แต่ก็ไม่ควรรีบร้อน หรือคาดหวังมากเกินไป ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ คุณอาจได้พบกับคนที่มีความสนใจหรือทัศนคติที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นในอนาคตอย่างไรก็ตาม ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และศึกษานิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ดีก่อนตัดสินใจผูกมัด ช่วงปลายเดือนหากยังไม่พบคนที่ถูกใจไม่ต้องรู้สึกกดดัน หรือเร่งรีบ ควรใช้เวลานี้ในการพัฒนาตัวเอง และทำในสิ่งที่ชอบ เพราะการมีความสุขกับตัวเองจะช่วยเพิ่มเสน่ห์และดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตได้ โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวปีระกาในการเปิดใจรับความรักแต่ก็ควรใช้วิจารณญาณและไม่รีบร้อนในการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ การให้เวลาและความจริงใจกับคนที่เข้ามาในชีวิตจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และยั่งยืนในอนาคต ด้านความรัก คนมีคู่ สำหรับชาวปีระกาที่มีคู่ครองแล้วความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะอยู่ในช่วงที่ดีขึ้น แม้อาจมีความตึงเครียดเล็กน้อยในบางครั้งแต่โดยรวมแล้วคุณและคู่ครองจะมีความเข้าใจกันมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนอาจมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกัน หรือวางแผนเดินทางพักผ่อนด้วยกัน ซึ่งจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น 4. ควรใช้เวลาคุณภาพร่วมกันให้มากขึ้น เพื่อสร้างความเข้าใจและความผูกพันที่ลึกซึ้ง อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีเรื่องให้ต้องปรับความเข้าใจกันบ้าง อาจเกิดจากความคิดเห็น ที่ไม่ตรงกันหรือภาระหน้าที่ที่มากขึ้น ควรใช้ความอดทนและการสื่อสารที่ดีในการแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ หรือการโต้เถียงที่รุนแรง ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนการซื้อทรัพย์สิน หรือการวางแผนครอบครัวควรเปิดใจคุยกันอย่างจริงจัง และตั้งเป้าหมายร่วมกัน ด้านความรัก คนโสด สำหรับชาวปีระกาที่ยังโสดเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักคุณจะมีเสน่ห์ และความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ทำให้มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีคนเข้ามาทำความรู้จักมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้พบกับคนที่น่าสนใจผ่านการแนะนำของเพื่อนหรือในงานสังคม ควรเปิดใจ และให้โอกาสตัวเองในการทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ แต่ก็ไม่ควรรีบร้อน หรือคาดหวังมากเกินไป ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ คุณอาจได้พบกับคนที่มีความสนใจหรือทัศนคติที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นในอนาคตอย่างไรก็ตาม ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และศึกษานิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ดีก่อนตัดสินใจผูกมัด ช่วงปลายเดือนหากยังไม่พบคนที่ถูกใจไม่ต้องรู้สึกกดดัน หรือเร่งรีบ ควรใช้เวลานี้ในการพัฒนาตัวเอง และทำในสิ่งที่ชอบ เพราะการมีความสุขกับตัวเองจะช่วยเพิ่มเสน่ห์และดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตได้ โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวปีระกาในการเปิดใจรับความรักแต่ก็ควรใช้วิจารณญาณและไม่รีบร้อนในการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ การให้เวลาและความจริงใจกับคนที่เข้ามาในชีวิตจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และยั่งยืนในอนาคต